เพื่อนๆที่ขนาด Porsche Cayenne Coupe ครับวันนี้พลาดไม่ได้เลย เพราะวันนี้เรามีเจ้าชายกบเข้ามาใหม่ หล่อพร้อมใช้งานเรียกได้ว่าหนาวนี้เนี่ยหล่อไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนกับตัว Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe Lightweight ปี 2020 กันนี้ครับ มาดูพร้อมๆกันเลยครับว่า Lightweight ของเราเนี่ยน่าสนใจอย่างไรบ้าง เนื่องจากเขาเป็น Lightweight ฮะทำให้น้ำหนักเขาเนี่ยจะเบากว่ารถปกติ จุดเด่นคือหลังคาฮะหลังคาเป็นหลังคาคาร์บอนนะครับแล้วคันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับตัว ชุดแต่งคาร์บอนดีไซน์ด้วยนะฮะหูกระจกเป็นตัวคาร์บอนนะฮะแล้วตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็ก GT Design ขอบ 22 มาพร้อมกับยางคอนตินะครับปี 24 นะครับใช้งานยาวๆกันได้สบายๆ มาดูภายในกันบ้างครับภายในฮะเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว interior ภายในเป็นตัวคาร์บอนเช่นเดียวกัน เบาะเป็นเบาะ bucket seat นะฮะลายคาร์บอนนะครับหลังคา Alcantara นะฮะในส่วนตัวนี้ครับ มาดูบริเวณที่นั่งด้านหลังกันบ้างด้วยนะฮะ เรียกว่าเจ้าของเดิมฮะดูแลรักษาเป็นอย่างดีฮะเรียกว่าริ้วรอยหรือร่องรอยในการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยทีเดียว ตัวถังครับสวยเดิมๆทั้งคันเลย เดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับเพื่อนๆฮะ เรียกได้ว่าหาพอเขาเป็น SUV อเนกประสงค์ครับในเรื่องของการเดินทางในการบรรทุกของฮะขับขี่สบายๆนะครับบรรทุกกันได้เยอะเลย กันรอยด้านหลังเห็นไหมฮะยังอยู่ครบนะครับคันนี้ฮะยังมีออปชั่นเด่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวพามาดูกันพวงมาลัยเป็นตัวพวงมาลัยตัว GTS นะครับเลขไมล์แค่เพียง 20,000 กว่าเท่านั้น เพื่อนๆที่กำลังมองหา Cayenne Coupe ครับเราอยากได้ตัว Lightweight นะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของตัวประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม คันนี้พลาดไม่ได้ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมาติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้เลยครับ